โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเย็นนะครับ วันที่ 6 มกราคม 2568 ครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ ขออนุญาตแจ้งแอดมินทุกช่องนะครับเนาะนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าจากเบิ้งลูกนะครับ อีที่95ครับ โครงลิงลมสายฟ้าครับ มายางเบิ้งครับ รถใช้งานไม่ใช้งานเบิ้งเล็บด้วยครับเด้อเล็บหนาติ๊กครับอ่ะ บ่อลายใหญ่ห้างครับสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าเบิ้งเด้อ ลูกค้าทางขอนแก่นครับ อยากให้รีวิว เสียง ครับเสียง
เกียร์หนึ่งอะไรวิ่งเร็วเดี๋ยว เกียร์หนึ่งคือวิ่งเร็วเดี๋ยว
นี่แห้งแค่ โอ้รอบจัดครับรอบจัดถือว่ารอบจัดมากเบรกก็ดี เกียร์ถอยครับเกียร์ถอยเร่งแห้งบ่ได้ได้แบบนี้
ถอยครับถอย
เกียร์หนึ่งไปเกียร์หนึ่งไปมันแย่แย่ โอ้ตอบสนองมือดีแท้ เครื่องแรงมากครับแล้วก็ช่วงเกียร์มันดีครับนี่ โอ้ไถหน้านี่เปิดท้ายก็ละเฮ้ย คือคักแท้บาดนี้ เกียร์สองครับเกียร์สองนิดนึงนะครับ บีบเลี้ยวดี ต้องดูเลยว่าเครื่องมันดีได้นี่ ดูเกียร์สองจะวิ่งไหม โอ้ไปเลยครับขนาดล้อเล็กนะครับนี่ ดี โอเคนะครับ เร่งเครื่องก่อน ฟังเสียงเร่งเครื่องหน่อย เปิดไฟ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  เปิดไฟครับไม่มีควันนะครับ พี่น้องเปิดเงื่อนไปได้นี่ เดี๋ยวฟังแจ้งก่อน